นี่จ้ามาดำต้นผักชีฝรั่ง นี่ ตัดยอดไปกินแล้วเหลือ ด้านโคนเราก็จะมาชำไว้เนี่ย ไว้ ให้มันได้กินอีกรอบหนึ่งเราจะดำไว้กิน ในครัวเรือนนะคะ ช่วงนี้นะคนที่ไร่สวนเขาไม่ได้มีทำกันเราก็เลยว่าง เราก็นี่ ได้โคนต้นมาแล้วเราก็เลยเอามาดำไว้กิน เจาะรูเข้าไปหน่อยนึง เจาะรูไว้เป็นรูหน่อยนึงแล้วก็ต้นชำลงไป ก็จะได้กินเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำ โอ้ก็เยอะอยู่นานเนี่ย ได้เยอะต้นเลย ได้แปลงน้อยๆไว้กินค่ะ เนี่ยในครัวเรือนเราได้ไม่ต้องไปซื้อนะ เนี่ยผักชีฝรั่ง รากมันนี่เป็นรากมันเราเอารากมันมาดำ เนี่ยเจาะรูไปแล้วก็ดำใส่ในรูไป รูที่เราเจาะ โอ้ยเดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนี่ย ปล่อยน้ำรด นี่จ้าดำเสร็จแล้วปล่อยน้ำรด ให้ชุ่มๆหน่อยพอเราเพิ่งปลูกใหม่ เพิ่งชำใหม่เราต้องรดน้ำเยอะหน่อยจ้า ชีฝรั่งชอบน้ำเย็น ชอบความเย็นชอบน้ำแฉะแฉะจ้าผักชีฝรั่งอะเนาะ ชอบน้ำแฉะ เราก็ใส่น้ำให้แฉะแฉะหน่อย